ระหว่างที่โลกกำลังเงียบงันนะครับแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยในวงการกีฬาแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีอะไรให้ติดตามมากพอสมควรในเรื่องของวงการฟุตบอลนะ
ครับ
ทั้งมิติในเรื่องของการแข่งขันอย่างเช่นในเรื่องของไทยลีก
อืม
ไทยลีก1ไทยลีก2เราคุยไปแล้วถูกปะ
ครับผม
ว่ามันจะกลับมาแข่งขันกันยังไง
ถูกต้อง
แต่ไทยลีก3ไทยลีก4เนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีการรวมลีกเฉย
เออ
เป็น topic เดี๋ยวเราคุยกันช่วงสุดท้ายก็แล้วกัน
ครับ
เมื่อวานนี้ เราคุยกันเสร็จแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ไปจับจ้องผลปรากฏว่าเมื่อประมาณสักบ่าย 3 โมงนะ พี่หมูนพนันท์ศรีสอน
อ่าฮะ
ถ้าในวงการสื่อบ้านเราเนี่ยต้องถือว่าพี่หมูเนี่ยคือเกาโชคนแรกๆบ้านเราเลยนะ
อืม
เขาเป็นคนที่มาแปล สยามกีฬาเนี่ยมันพัฒนามาจากโรงหนังเพชรละมานะ
อืม
ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อ่า
นะครับแล้วก็ย้ายตัวนะครับไปอยู่ที่แยกเกษมราษฎร์ตรงคลองเตย
อือฮึ ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ย ยุคแรกก็เป็นยุคพี่โย่งอ่ะพี่โย่ง
อืม
วิษณุนินกรัดอะไรพวกนี้ที่เขาอยู่ด้วยกันนะ
ครับ อ่า
แล้วก็ยอดทองอะไรพวกนี้นะ
อ่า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 
ทีนี้พอไปอยู่ที่คลองเตยเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีเด็กรุ่นที่2เข้ามา
อืม
เด็กรุ่นที่2ก็จะมีสาธิตกรีกุลนพนันท์ศรีสอน
อืมอืมอืม
เนี่ยที่ชื่อที่เราคุ้นหูกันอยู่นะ
ครับผม
สาธิตกรีกุลนพนันท์ศรีสอนนะครับ
อืมอืม
แล้วก็พี่น้องหนู
อ่า
ธาราวุฒินพจินดาอะไรพวกนี้เขาเริ่มเข้ามาละ
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็เริ่มแยกกันอย่างชัดเจนละ
อืม
อย่างเช่นพี่ สาธิต
อือฮึ
ที่เราเรียกว่าบิ๊กจ้าเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลอังกฤษในขณะที่
อ่า
พี่หมูนพนันท์ศรีสอนเนี่ย
อืม
เขามาชัดเจนเลยว่าเขาแปลภาษาอิตาลีได้
อืม
เขาก็ดูแลเกาโชซีเรีย
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเกาโชซีเรียเนี่ยถือว่าเป็นลีกใหญ่นะ
อืม
ก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะบูมเต็มที่นะครับ
ก่อนจะบูมด้วยซ้ำอ่าใช่ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีสามทหารเสืออินเตอร์มิลานก็เป็นชาวเยอรมัน
ใช่
สามทหารเสือชาวดัตช์ที่อยู่กับเอซีมิลานอะไรเงี้ย
ครับเออ
เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ legend ของเขาอะ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อวานพี่หมูก็ เคยคุยกันหลายทีแล้วพี่หมูก็ไม่ยอมทำเมื่อวานพี่หมูนึกไงไม่รู้พี่หมูก็เริ่มมาทำนะครับ
อืม
มาไลฟ์ออก Facebook
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็พูดถึงความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลเกาโชซีเรีย
อืม
เป็นหลักนะครับแล้วก็วงการฟุตบอลทั่วๆไป
อืม อืม
ซึ่งอันนี้แนะนำเลยครับแต่แกยังไม่มีเพจนะแกก็ทำแค่หน้าของเขา
อืม อืม
หน้าของแกเองนพนันท์ศรีสอน
อืม
นะครับนพนันท์ศรีสอนก็ลองไปติดตามดูก็แล้วกัน
อืมอืม
พิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้เดี๋ยวก็ขึ้นหน้าเฟซแกเองอ่ะ
ครับ
แล้วแกก็จะมาไลฟ์ให้ฟังเป็นระยะระยะ
อืมอืม
นะครับสำหรับพี่หมูนะ
อืม
ทีนี้ เมื่อวานพี่หมูก็พูดถึง ความบานปลายของ ไอ้ ลีกอิตาลีอยู่พอสมควร
ครับ ครับ
ทีนี้ส่วนลีกอังกฤษล่ะส่วนลีกอังกฤษเนี่ยตอนนี้ถือว่าน่าจะแย่แล้วนะครับ
อืม <laughs>
ข่าวก็มา <coughs> พูดถึงในเรื่องของลักษณะธุรกิจของฟุตบอลอังกฤษตอนนี้เลยนะ
ครับผม
เดลิเมเนี่ยตอนนี้กระจายข่าวออกมาค่อนข้างจะเยอะ
อืม
มีทั้งข่าวที่สมจริงและไม่สมจริงนะของเดลิเมนะ
อืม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 
ต้องอ่านกันดีๆ
อืม
เดลิเมก็รายงานบทวิเคราะห์เชิงธุรกิจในวงการฟุตบอลนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่เชิงข่าวนะครับเป็นเชิงบทวิเคราะห์นะครับ
อืม อืม
บรรดาทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกกำลังจะสูญเสียเงินประมาณ9ล้านปอนด์ต่อวันนะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ363ล้านบาท
ครับ
ในช่วงวิกฤตโควิด -19 โดยไม่มีรายรับ
ครับ
อันนี้ตรงกับที่ผมเคยเอา บทความในเพจซ็อกเกอร์ของคุณโดโดเมธาพันวราธรนะครับเคยเอามาพูดแล้วว่า9ล้านปอนด์เนี่ย มี20ทีม9ล้านปอนด์นี่คือเฉลี่ยของแต่ละทีมนะ
อืม
เอาทีมทั้ง20ทีมเนี่ยมารวมกันด้วยจำนวนเงินหนึ่งแล้ว20หารแล้วเป็นค่าเฉลี่ยออกมาว่าประมาณทีมละ9ล้านปอนด์
ครับ
แต่ บางทีมอ่ะ
อืม
จะเสียเงินน้อยกว่านั้นเพราะว่าเขาเป็นทีมเล็ก
อือฮึ อืม
บางทีมอ่ะเสียเงินมากกว่านั้นอย่างเช่นแมนยูลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเสียเงินมากกว่า9ล้านปอนด์ต่อวันแน่นอน
ครับผม
นะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ363ล้านบาทในช่วงโควิดนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งความสูญเสียในครั้งนี้นะครับเนื่องจากพวกเขายังต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นเงินมหาศาล
ครับ
อย่างเช่นค่าแรงนักเตะนะครับในภาวะนี้นะครับซึ่งนำไปสู่การกู้เงินธนาคารครั้งมโหฬาร
อือหือ
เชื่อว่าอาจจะมีเม็ดเงินในการกู้สูงถึง100ล้านปอนด์เลยทีเดียว
ครับ
เพื่อมาครอบคลุมการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็แต่ละสโมสรพยายามจะหาวิธีลดค่าใช้จ่าย ที่ไหลออกไปทุกวันอย่างเช่นผลักดันแนวคิดให้นักเตะยอมรับค่าเหนื่อยลดลง 30% นะครับการเลิกจ้างชั่วคราวในส่วนของลูกจ้างที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล
อืมอืม อ่าฮะ
นะครับ non football employee ไง
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นมากเกินไปและยังไม่มีความชัดเจนว่าจะกลับมาแข่งกันเมื่อไหร่นะครับตลอดจนสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจในฤดูกาลหน้าที่อาจจะยังไม่เหมาะต่อการลงทุนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับขาดทุนนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการขาดทุนตอนนี้แล้วก็เสี่ยงต่อการขาดทุนใน
อืม อ่า ในอนาคต
อนาคตนะครับ
อ่า
ล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมวัตฟอร์ดนะครับแถลงเลื่อนการจ่ายเงินค่าเหนื่อยนักเตะออกไปก่อน
ครับ อืม
นะครับอาร์เซนอลผู้เล่นลดค่าจ้างลงมาที่ 12.5% นะครับ
ครับผม
เชลซี 10% ตกลงว่าลดแล้วนะ
อืม อืม
รายงานก็บอกว่าบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกที่ได้รับผลกระทบหนักจากการระบาดของไวรัสครั้งนี้
อืม
คิดเป็นมูลค่าประมาณ 1.137 พันล้านปอนด์เลยทีเดียว
พันล้านนะ
พันล้านนะพันล้านนะ
พันล้านปอนด์นะ
ก็ตรงกับตัวเลขที่ผมเคยพูดถึงไง
คือ ครับ
ว่าถ้ามันไม่แข่งเนี่ยมันจะสูญเสียอะไรบ้างแล้วก็พอไปรวมกับไอ้การถูกฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ย
อ่า
มันก็จะทำให้ จะมีการสูญเสียเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทนะเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทหลายหมื่นล้านบาทอยู่เหมือนกัน
ครับผม ครับผม นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำไมพรีเมียร์ลีกถึงอยากจะให้เตะให้จบนะฮะเพราะว่า
ใช่ ใช่
ภาวะการขาดทุนของทุกทีมในลีกเนี่ยมันมีผล นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าตัดโมฆะไปเนี่ย แบกรับภาระของแต่ละสโมสรเนี่ยมันไม่เท่ากันบางสโมสรเนี่ยอาจจะต้องเป็นหนี้ติดลบเลยแหละ
ครับ ครับ
นะฮะมันก็มีผลเสียอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ง่ายที่สุดทางออกที่ดีที่สุดก็คือกลับมาแข่งให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ให้มันจบฤดูกาลนี้ไปอย่างรวดเร็วที่สุดดีกว่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย
ครับ อืม
จำนวนตัวเลขที่มันติดลบเนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็นเลขบวกได้บ้างนะครับต่อให้ไม่มากแต่ก็น่าจะพอพยุงสโมสรให้จบฤดูกาลนี้ได้แล้วก็ไปว่ากันใหม่ฤดูกาลต่อไปดีกว่านะครับ
ครับ ครับ อันนั้นเป็นโมเดลอันนั้นเป็นโมเดลในส่วนของไอ้นี่ครับ
เออ ครับผม
มันเป็นโมเดลในส่วนของ professional football นั่นหมายถึงฟุตบอลอาชีพ
อ่าฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านล่างเนี่ยทางด้านล่างเลยนะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แน่นอนครับ ไม่ว่าลีกใด ๆ ในโลกเนี่ยมันจะต้องเริ่มมาจาก
ครับผม
amateur
ถูกต้อง
amateur ก็คือสมัครเล่น
ครับผม
นะครับ semi-pro
อืม
กึ่งสมัครเล่น
อือฮึ
แล้วก็ถึงจะมาเป็น professional นะครับ
ครับ
ที่อังกฤษก็มีครับ
อ่า
สโมสรใน National League นะครับซึ่งอยู่ต่ำกว่า
ครับ
4 ลีกหลักของอังกฤษก็มีมติ ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาครับ
อือฮึ
ให้หยุดไปเลย
อืม นี่คือ
โดยยึดแต้มไว้ที่ปัจจุบัน
ครับอันนี้ลีกพวกนี้คือเป็นลีกอาชีพแล้วนะ
อ่า
เราจะเห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้คือลีกที่เป็นกึ่งอาชีพเนี่ยประกาศโมฆะไปแล้วยกเลิกไปแล้วนะในอังกฤษ
อ่า
นี่คือลีกอาชีพแต่เป็นลีกระดับล่าง
อืม
ของลีกอังกฤษนะครับก็อย่างที่บอกก็คือประกาศ
ครับ
ยุติเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าดูแล้วแนวโน้มเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าลีกล่างลงไปเนี่ยมันมีโปรแกรมหลายนัดมากกว่า
ครับ
มันมีการเตะที่ถี่มากกว่านะฮะเพราะว่าแค่ลีกลงไปในลีกดิวิชั่นหนึ่งเอาง่ายๆแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันต้องแทบจะเตะกัน
ครับ ครับ อ่า
ถ้าเป็นแมตช์ปกติแทบจะเตะกัน
ครับ
สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ
ครับ
อันนี้มันจะมีโปรแกรมเตะที่ค่อนข้างโหดกว่าและ
ก็
จำนวนทีมมันเยอะกว่าด้วยแหละ
ใน National League เนี่ยผมจะเล่าอย่างนี้
ครับผม
ด้วยความที่เคยถามคุยกับ
อ่า
นักเตะ
อือฮึ
ทีมชาติอังกฤษอาวุโส
อือฮึ
<coughs> หลายๆคนเนี่ย
อืม
ตอนที่มาเตะบอลเนี่ย
อืม
ผมถามบอกหุ้ยทำไม ทีมอังกฤษอาวุโสเนี่ยมาที่เนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้ว
อืม
แล้วทำไม you เพิ่งมาตอน you อายุ 42 คือเขาเล่นเก่งมากเลย
อ่าอ่า
มาประเทศไทยครั้งแรกตอนอายุ 42 เมื่อ
อืมอืม
2 ครั้งที่แล้วที่เชียงใหม่ ผมก็ไปถามเขาว่าทำไม
อืม
you เพิ่งมา
อืม
เขาบอกว่า อ๋อที่เพิ่งมาเพราะเขาเพิ่ง retire
เออหรือเพิ่งเลิกเล่น
retire ก็หมายความว่าเขาเพิ่งเลิกเล่น
ครับผม
ก็จะมีอยู่สองคนคนที่มาก่อนหน้านั้นเขาอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นศูนย์หน้าเหมือนกัน
อ่า อ่า
คนเนี้ย ยังไม่เลิกเล่น
อ่า อ่า
ฟังดีๆนะยังไม่เลิกเล่นส่วนคนเนี้ยเพิ่งเลิกเล่น
ครับผม อ่าฮะ
ผมก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วมันแตกต่างกันยังไง
อืม
มันเป็นเบอร์19กับเบอร์ 11เบอร์11เขาบอกเบอร์19เขาบอกว่างี้ผมรู้จักคุยกับเบอร์19มานานแล้ว
อืม อืม
ผมคุยกับเขาเขาก็บอกว่างี้เขาบอกว่า ไอ้คำว่าเลิกเล่นของเขาเนี่ยก็หมายความว่า เขาเล่นบอลนะแต่เขามีงานประจำทำอีกต่างหาก
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดจะวัดเวทกันแล้วเนี่ย ฟุตบอลเนี่ยคืองานประจำแต่งานอีกงานเนี่ยเป็นงานเสริมอย่างเช่น
อืม อืม อืม
เตะบอล
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพอช่วงที่ไม่มีซ้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะไปเป็นพวกเหมือนพนักงาน store อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่าฮะ อ่าเข้าใจ
ส่วนเบอร์ 11 นี่ไม่เหมือนกันเขาได้รับค่าจ้างสูงกว่า
อืม อืม
ใช่ไหมครับเขาได้รับค่าจ้างสูงกว่าแต่เขาจะหมดค่าจ้างช่วงที่พอปิดฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะไม่มีค่าจ้าง
อืม อ่าฮะ อืม อืม
ถามว่าเป็น professional ไหมคุณนึกภาพว่าเป็น professional แบบไทยลีกด้วยกัน
อืมอืม
พอหมดสัญญา 10 เดือนอีก 2 เดือนก็คือว่าง
ถูกต้อง
นะครับอีก 2 เดือนก็คือว่าง
อืม อืม
กลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อืมอืม
National League นะครับก็ได้หยุดไปแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งมติดังกล่าวมีผลต่อ National League ซึ่งอยู่ระดับ 5 รวมไปถึง National League North นะครับ National League South นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ระดับ 6มี National League นะ
ครับ ครับ
และมี National League North กับ National League South อีกนะครับ
เอ อย่อยลงไปอีก
นอกก่อนหน้านี้ครับ Northern Premier League Southern League
อ่า อ่า
Isthmian League นะครับล้วนและเป็นลีกระดับ
อ่า
7 นะครับ
ครับ
รวมไปถึงลีกที่ต่ำกว่านั้นได้รับการอนุมัติให้ซีซั่นนี้มีผลเป็นโมฆะอย่างเป็นทางการแล้ว
อือฮึ
ในแบบที่ไม่มีทีมเลื่อนชั้นหรือตกชั้นแต่อย่างใด
ก็ stop ไว้
stop ไปเลยแล้วก็เป็นโมฆะไปเลยนะครับ
อ่า อ่า
ฟุตบอลอังกฤษนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้
ครับ
มี4ลีกที่เป็นระดับอาชีพเห็นไหมเขาใช้คำว่า
อือฮึ
professional นะครับ
อ่าถูกต้อง
ประกอบไปด้วย Premier League Championship League 1 League 2 นะครับแล้วก็ลองลงไปนะครับ7ลีกระดับกึ่งอาชีพเป็น
อืม อืม อืม
semi-pro นะ
ครับ
ทั้งหมดอยู่ในการดูแลของ National League นะครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลืออีก16ลีกเป็นลีกระดับสมัครเล่น
อ่า
เห็นไหม
อ่าอ่า
นี่ลีกเขาเยอะมากนะ
เยอะมาก ในประเทศเดียวนะ
ผู้คนเขายังเล่นฟุตบอลอยู่
เออเออเออ
วันที่ผมไปอังกฤษเมื่อปีที่แล้วอ่ะผมก็ไปเล่นในสนาม
อ่า อ่า
National League ของเขานะ
อ่า
สนุกเลยอ่ะ
เออ
สนามเขาไม่มีอะไรเลยนะ
อ่า
เขาคุณเคยเห็นพี่ภาพที่เขาชอบทำขำๆป่ะมีป่าแล้วก็ดันพอมองไปจากที่สูงแล้วกลายเป็นว่าตัดโบ๊ะลงไปเป็นสนามฟุตบอลอ่ะ
อืม
ผมไปเตะสนามแบบนั้นอ่ะ
เออเฮ้ยก็สวยนะ
แล้วก็มุมข้างหนึ่งกลายเป็นคลับเฮาส์
เออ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 
แล้วพอเตะเสร็จผมก็ขึ้นมานั่งทานบนคลับเฮาส์กัน
เออ
เขาบอกที่นี่ก็เป็นอย่างนี้
เออ
แล้วก็มีซุ้มม้านั่งสำรองที่จุคนได้ประมาณข้างละ20 คน
เออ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 
ประมาณนั้นนะ แล้วก็รอบข้างเนี่ยก็คือไม่มีอัฒจันทร์ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ อ่า
แล้วก็เป็น คุณเคยเห็นพวกใน การ์ตูนพวกฮามิตีระเบิดหรือไมตี้เมาส์อะไรปะที่เป็นไม้รั้วขึ้นมากั้นแค่เนี้ย
อืม อืมอืม
เนี่ย คือเสาแล้วก็ไม่รั้วแล้วก็เสาเนี่ย
อืมอืม
อย่างเงี้ยรอบสนาม
อืม
ที่ผมไปเตะ
อืม
แล้วพื้นสนามนี่มักเลยนะก็คือโคลนเลย <laughs> ไม่มันไม่ใช่โคลนเมืองไทยอ่ะคุณ
<laughs> เออเออเข้าใจเข้าใจ
มันเป็นโคลนเหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่ะเหมือนดินน้ำมันอ่ะ
อ่าอ่า เออ
แล้วไปเตะ feel นั้นอ่ะโห
เออเออเออ
ผมว่า โอเคอ่ะเตะสนามดีๆมาเยอะแล้วอ่ะเตะราชมังผมก็เตะมาแล้วเตะสนามตุบสนามดีๆเนี่ยผมก็ลองเตะมาแล้ว
เออเออเออ เออ เออ
ผมว่าถ้าเกิดจะดีกว่าก็น่าจะเป็นพวกนี่แหละแอนฟิลด์
อ่าอ่าอ่า
โอลด์แทฟฟอร์ด
เออ
เวมบลีย์ใช่ไหม
เออเออ
อันนี้ยังไม่เคยแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ซีเรียส
ครับ ครับ ครับ
ชีวิตนะผมใฝ่ฝันอยากจะไปเตะสนามแบบนั้นเพราะผมเคยดูพวกการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก
อ่า เออ
แล้วก็จะรู้ว่าฟุตบอลอังกฤษนี่โคตรสกปรกเลอะโคลนเลย นึกออกไหมแต่พอเราโตมาเนี่ยเราอยู่กับพรีเมียร์ลีกเราจะโอ้โหสนามสวยสนามสวยแต่ความฝันผมอะ
เออเออนึกออก ให้เออแบบอย่าไปเตะอย่าไปเล่นไงเพราะสนามเพราะไอในภาพของการถ่ายทอดโอ้โห อันนี้เอาเราคิดเรา
แต่ไม่เหมือนผม
ใช่ใช่
ในความฝันผมเนี่ยกลับกลายเป็นอีกมุมนึงเป็นมุมที่ผมเคยเห็นบอลท้องถิ่นอังกฤษมันเตะ
เออ เออเออเออ
ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเตะโอลด์แทฟฟอร์ดคุณไปเตะแอนฟิลด์มันจะได้ feel ความเป็นอังกฤษยังไงวะผมเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นอังกฤษนะเพื่อนที่เป็นอังกฤษบอกว่าเนี่ยบอลเอาง่ายๆเลยนะ
เออ
I เป็นคนเมืองลิเวอร์พูลนะเพราะถ้าเกิด
อืม อืม
you ไปโผล่ที่อังกฤษนะแล้ว you บอกว่า
อืม
you มีบัตรเข้าไปดูในแอนฟิลด์นะ
อืม
คนในเมืองลิเวอร์พูลจะวู้ว้าววู้ว้าวเฮ้ยจริงเหรอเพราะพวกเขาไม่มีโอกาสเข้าไปดู
อืม อืมอืมอืม
เข้าใจป่ะ
อืมอืมเข้าใจ
คุณบอกเอ้ยคุณได้ไปเตะในแอนฟิลด์ทุกคนบอกอุ้ยว้าววู้ว้าวโอ้โหสุดยอดนู่นนี่นั่น
อืมอืมอืม
แต่เนี่ย คือ English Football Feel ของแท้เว้ย
อืมอืมอืม
ที่ I พา you มาเตะเนี่ยคือ English Football Feel ของแท้
อ่ะ อันนี้ของจริง
ของจริง
เออ
คนอังกฤษมันเกิดมาจากสนามแบบนี้
อ่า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 
เขาบอกคนอังกฤษมันเกิดจากสนามแบบนี้
อ่า
เอางี้ย้อนหลังกลับไปอีกหน่อยย้อนหลังกลับไปคุณช่วงนี้มันจะมีการเอาแมตช์ในอดีตนะมาให้ดูกัน
ครับ อ่าอ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คุณต้องย้อนกลับไปในยุคประมาณสักบรูซ กาเปร่า
อ่า
ยุค
ครับ
80 ยุค 80 กลางๆเกือบ 90 นะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยนะถ้าเกิดใครสงสัยสิ่งที่ผมพูดนะ
เออ
ไปหาดูเทปเก่าๆ
เออ
แล้วคุณจะเจอว่าสนามมันไม่ได้สวยอย่างทุกวันนี้
ใช่
สนามในพรีเมียร์ลีกไม่สวยอย่างทุกวันนี้นะ
ถูกต้อง
แล้วคุณจำไว้เลยนะว่า ในทีมในพรีเมียร์ลีกซึ่งเมื่อก่อนชื่อว่าดิวิชั่น1เนี่ย
อ่าฮะ
ใน 20 ทีมมันจะมีอยู่สนามหนึ่งเป็นหญ้าเทียมด้วยต่างหาก
เออเออเออ
นั่นก็คือสนามของควีนส์ปาร์คแรงเจอร์
ครับ
จนกระทั่งตอนหลังเขาบอกว่ามันไม่ work ละเขาก็เลย
อ่าอ่าอ่า
ควีนส์ปาร์คก็เลยทำเป็นสนามหญ้าจริงไปเลย
เออเออเออ
แล้วหลังจากนั้นปฏิวัติของการทำสนามเนี่ยมันก็เข้ามาในวงการฟุตบอล
อ่าฮะ
พร้อมกับ value ที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยกระดับ พอยกระดับขึ้นมาเนี่ยเท่ากับว่าเขาบอกว่างี้พอทุกทีมเนี่ย มันมีค่าตอบแทนแล้วเนี่ย
อืม
ที่สูง
อืม
ที่ได้มาจากบริษัทพรีเมียร์ลีกพอเปลี่ยนจากดิวิชั่น1มาเป็นพรีเมียร์ลีกไง
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทีมเนี่ยจะต้องสร้างมาตรฐานของ อัฒจันทร์สนามโดยรอบ
อืม อืม
สิ่งอำนวยความสะดวก
อืม
และที่สำคัญพื้นสนามยูจะต้อง ดี
อืม คือเอา
เป็นการยกระดับ
ใช่คือถ้าอย่างนี้เราจะสังเกตให้เห็นเลยนะว่า ถ้ามันเป็นระดับอาชีพจริงๆอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยแสดงว่า
ครับ
ทุกทีมในที่เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาตรฐานต้องสูงมากสูงมากถึงมากที่สุด
อืม ใช่
เพราะว่าทุกอย่าง factory ทุกอย่างมันต้องมีความพร้อมหมดเลยนะครับเพราะว่าลบภาพจากลีก
ใช่
ต่ำๆลงไปทิ้งได้เลยเพราะว่าถ้าคุณขึ้นพรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างมันชัดเลยว่า
ครับ
มันเป็นความเป็นมืออาชีพหมดเลย
ใช่
เออนะมัน ก็ดูดีมันก็ดีนะครับแต่
อ่า
ตรงเนี้ย มันก็เอาพยายามเอาโมเดลมาสอดคล้องกับบ้านเราก็แล้วกัน
ครับ
บ้านเราเนี่ยกลับไปวนที่เดิมอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บ้านเราเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนมันดีอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
ก็ยังจะไปทำให้มันยุ่งยาก
ช่างมันช่างมันช่างมัน เดี๋ยวมาเล่ากันต่อเมื่อกี้เรามองมุม
<laughs> อ่าอ่าอ่า
<coughs> ลีกล่าง
อ่า
ซึ่งมันไม่ได้มี benefit ในเรื่องของการถ่ายทอดอะไรมากมายมันก็หยุดไปแล้ว
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วก็ไม่มีการเลื่อนขึ้นตกชั้นอะไรก็แล้วแต่มันก็ถือว่าโมฆะมันจบเลย
ครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่ฤดูกาลหน้า
ก็เหมือน stop ไปจบไป
เพ ราะว่าลีกล่างเนี่ยมันไม่ได้ขยับกันเท่าไหร่อยู่แล้วไปจนถึงลีกทูนะ
อ่าถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ยกเว้นลีกทูขึ้นมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อืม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 
แล้วก็มีภาพสะท้อนให้เห็นแล้วว่าบริษัทไอ สโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังเข้าอยู่ในช่วงสภาวะเสี่ยง ทางการลงทุน และการขาดทุนเป็นอย่างยิ่ง
อืมอืม อืม
ประกอบกับที่ผ่านมาเราเคยคุยกันถึงเรื่องโมเดลการกลับมาเตะของพรีเมียร์ลีก
อ่า
เห็นไหม โมเดล คือเพื่อเป็นการรักษาในเรื่องของอะไรนะในเรื่องของค่าปรับเงินถ่ายทอดสดบรรดาสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกต้องถูกดันให้มันเล่นให้จบถูกไหม
ครับ อ่าประมาณนั้น อ่า ถูกถูกต้องครับ
ทีนี้ก็โมเดลแรกที่เขาโยนออกมาลอยๆอ่ะ
อืม
ว่าเป็นเซนต์จอร์จสนามซ้อม13สนามแล้วก็แข่งในเวมบลีย์ถูกป่ะ
อ่าอ่า อืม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 
แล้วผมก็คุยกับคุณว่าเวมบลีย์ไม่พอหรอกหลักของการจัดอะ
อืม ใช่
ยังไงซะผมก็เสนอว่าเป็น5สนาม
ครับ
นี่ครับ มาจริงๆ
อ่า
พรีเมียร์ลีกเล็งใช้3สนามแข่งต่อ
ครับ
แบบแบ่งเหนือกลางใต้เตะพร้อมกัน
เออ
เนี่ยโมเดลเนี้ยผมอ่านอยู่หลายรอบมากกว่าจะเข้าใจ
เออเออ โมเดลเนี้ยโอเคผมบอกเลยมันจะสอดคล้องกับอย่างที่พี่วอนเคยพูด อ่าแต่
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้
ครับผม
<coughs> มันเป็นอย่างนี้ไอ้โมเดลเก่าของผมคือ5สนาม
อ่า
ที่อยู่ในลอนดอน
ครับ
นะ
ครับ
5สนามที่อยู่ในลอนดอนเนี่ย
อ่า
ใช้วิธีการสลับเตะ
อ่า
อย่าเรียกวีคละ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะให้คุณมองภาพเห็นชัดเจนเรียกเป็นวีคละก็ได้
อ่า
วีคละ3สนาม
อ่าฮะ
ใช้วนสลับ
อ่าฮะ
เท่ากับว่า1สนามเนี่ยจะใช้3วีคเตะ แล้วก็พักได้พัก2วีคแล้วก็กลับมา3วีคติด
อ่า อ่า
นึกออกไหมที่ผมเคยอธิบายให้ฟังนะ
อ่าเข้าใจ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 
โอเค <coughs> แต่ทีนี้ ตอนนี้ สมาคมอ่ะ
อืม
ได้ตั้งไอ้นี่ขึ้นมาอีกตุ๊กตาเขาบอกว่าอย่างนี้
<coughs> ครับ
มันไม่มีปัญหาหรอก
อืม
ที่ เรียกมาเก็บตัวกันหมดแล้วก็จะใช้สนามเวมบลีย์พ่วงโดยศูนย์ฝึก ฟุตบอลแห่งชาติเซนต์จอร์จพาร์คนะครับ
ครับ ครับผม
แข่งให้จบไปเลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้โมเดลที่ว่ามาอยู่ลอนดอนกันหมดเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามันเสี่ยงไป
อืมใช่
เพราะว่านี่คือลอนดอนนะเว้ย
ครับผม
คุณเคยพูดอยู่เป็นประจำว่า
อืม
จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยที่ไหนสูงสุด
กรุงเทพครับ
ครับลอนดอนก็คือกรุงเทพแหละครับไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นมันสุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับ
อ่าใช่ อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า
แนวคิดใหม่เนี่ยความน่าสนใจก็คือให้เลือกขึ้นมา3สนาม
ครับ
อังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่มีลักษณะความยาว
อืม
ยาวเลยนะยาวลงมาจากหัวลงล่างเนี่ยยาวลงมาอย่างนี้เลย
อืม
นะครับให้เลือกมา3สนามแบ่งตามภูมิภาคของประเทศก็คือเหนือกลางใต้เพื่อสะดวกต่อการจัดกลุ่ม
อืม อืม
ในทีมละแวกใกล้เคียง
ครับ
และยังถือเป็นการกระจายความหนาแน่นของตารางแข่งขันเพราะอาจจะทำให้หลายคู่เตะพร้อมกันได้ช่วยให้สามารถแข่งกันจบก่อนวันที่30มิถุนายนได้อย่างแน่นอน
ถูก อ่า อ่าฮะ
เห็นไหม
อืม
ถ้า3สนามใช่ไหมครับ
อืม อืมฮึ
มันมีบอลอยู่เท่าไหร่มันมีบอลอยู่ เดี๋ยวนะ3สนามมันมีฟุตบอลอยู่10คู่
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
คุณก็กระจายไปเลย3 สนาม10คู่ตกสนามละ3คู่
อืม อืม
สนามละ3คู่เหลือเศษ 1แต่ต้องมีสนามหนึ่งนี่ที่โดนสัปดาห์ละ4คู่
อืม ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
ก็เตะแบ่งเสาร์อาทิตย์เลยถ
อืมู
กป่ะ
อืม
ถ้าเตะแบ่งเสาร์อาทิตย์สมมุติว่าเสาร์ชุดหนึ่งอาทิตย์ชุดหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม
เสาร์ชุดหนึ่งก็จะโดนสนามละ2คู่
อืม
ต่อวัน
อืม
เนี่ยเห็นป่ะ
อืม
มันจะกระจายได้นะ
อือฮึ
เห็นป่ะมันช่วยได้เยอะเลย
ครับ
นี่แหละนี่ก็คือโมเดลอีกโมเดลหนึ่งซึ่งตอนนี้บอร์ดบริหารกำลังนัดประชุมกันอีกครั้งภายในสัปดาห์นี้เพื่อหาข้อสรุปแล้วก็เชื่อว่าในขณะนี้มีแผนการที่แตกต่างกันอยู่5วิธี
อ่า
ในการขับเคลื่อนให้การแข่งจนจบ
อืม อ่าฮะ
ซึ่งทางลีกก็ต้องเคาะออกมาให้ได้1แผนก่อนเข้าสู่เดือนพฤษภาคม
ครับ
ซึ่งมันจะพ้นช่วงล็อกดาวน์ของอังกฤษ
อ่าใช่
อย่างที่เราบอกวันที่7เรียกซ้อมวันที่8 ได้และอะไรเงี้ย
ใช่ เออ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 ใช่ใช่
ก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ
อืม
ทีเนี้ย 5วิธีอ่ะ เนี่ยก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกอย่างอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับลักษณะของลีก
อืม อืมอืม
ที่ผมพยายามจะอธิบายหลายๆครั้งว่า
เออ
คุณจะมาคิดแบบเป็นบอลทัวร์นาเมนต์ไม่ได้นะ
อ่ะฮะ
บอลลีกกับบอลทัวร์นาเมนต์ต่างกันราวฟ้าดินนะ
ครับ
ความได้เปรียบเสียเปรียบในการได้พักเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนกันด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันมีผลเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะครับ
อืม
มีอยู่5โมเดลผมก็อยากจะดูแต่จริงๆเนี่ยผมว่านะพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยข่าวมันไม่ออกมาให้ผมอ่านหรอกว่า5โมเดลที่
ใช่
อังกฤษมันคิดกันเนี่ย
เลือกกันเองเลือกกันเองแล้ว
มีอะไรบ้างนะ
เออ
ผมว่ามันไม่มาบอกผมหรอกว่า5โมเดลมีอะไรบ้างนะ
ครับ
เราก็ได้แต่ คาดการณ์กันไปเรื่อยๆเปื่อยๆ
แต่ไม่เป็นไรหรอกคือทางพรีเมียร์ลีกน่าจะประชุมกัน20ทีมแล้วแหละเพื่อหาข้อสรุปตรงนี้
น่าจะมีทางออกแล้วล่ะ
เออน่าจะมีแล้วแหละ
ณวินาทีนี้น่าจะมีทางออกกันแล้วล่ะ
เพราะว่าเขาต้องเลือกช่องทางที่มันดีที่สุดต่อทุกทีมด้วย
แล้วก็เหมาะสม
ครับ
นะครับเหมาะสมแล้วก็เชื่อว่าถ้ามันมีจริงๆเนี่ย
นะฮะ เออ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ present ออกมา
ครับ
คุณเชื่อเถอะว่าไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตามนะครับ
อ่า
มันก็ไม่สนความคิดคุณหรอกครับ
ถูกต้องครับ <laughs> เออนะฮะ
เดี๋ยวมันก็ต้องแข่งกันต่อนะฮะ อย่าไปซีเรียส
มัน ยังไงก็ผมมองว่าลีกอังกฤษเนี่ย จะมีโอกาสแข่งต่อมากกว่ายกเลิกนะ
เยอรมันจะแข่งก่อนด้วยซ้ำขอบอก
ครับนะฮะก็ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับรอดูมาตรการของเขาก่อนนะครับว่าเขาจะเตะแบบปิดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะอย่าลืมว่าทำไมพรีเมียร์ลีกถึงต้องเรื่องมากขนาดนี้
อืม
ทำไมถึงต้องแบบเอ้ยไม่ตัดจบอะไรไปเลยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นลีกที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับมูลค่าทางการตลาดเนี่ยมันเยอะมาก
เออ อืม เออ
แล้วก็สัญญารายละเอียดสัญญาของแต่ละสโมสรกับลิขสิทธิ์อะไรก็แหละอะไรพวกนี้มันเยอะมาก
มีมูลค่าทางจิตใจไหม
ครับฉะนั้นแล้วความแตกต่างกันอะความแตกต่างอย่างที่ผมบอกว่าทำไมทีมเล็กๆอะถึงอยากจะขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก
อืม
ต่อให้ขึ้นมาปีเดียวก็เถอะแล้วตกลงไปพวกเขาก็ยังกำไร
ก็เอา
ก็เอานะครับนี่แหละคือความแตกต่างเพราะว่ามูลค่าแล้วก็อะไรแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้กระทั่งเงินนะเงินสนับสนุนทีมเนี่ยยังเยอะกว่าเลย
ครับ
นะครับยังเยอะกว่าเล่นในลีก แชมเปี้ยนชิพเลย
อืม
ทีมอันดับสุดท้ายของลีกแชมเปี้ยนชิพยังได้เงินทีมอันดับสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยังได้เงินสนับสนุนทีมหรือเงินรายได้ลิขสิทธิ์อะไรมากกว่าทีมแชมป์ของแชมเปี้ยนชิพอีก
อืม
ทีมอันดับหนึ่งของแชมเปี้ยนชิพด้วยซ้ำนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับต่อให้ห่างกันแค่อันดับเดียว
อืมอืม
ผลประโยชน์และเม็ดเงินต่างกันราวฟ้ากับดิน
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่าทำไมพรีเมียร์ลีกเนี่ยถึงเมื่อก่อนเนี่ยถึงขับเคี่ยวกันว่าอยากจะไปอันดับ 3ไม่ไปอันดับ4เพราะว่าเรื่องเงินสำคัญที่สุดต่อให้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเล่นคนละรอบเงินก็ต่างกัน
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้แหละรายละเอียดยิบย่อยตรงนี้
อืม
มันสำคัญมากแล้วก็พูดกันตรงๆน่ะ ลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นลีกที่ชูโรงของลีกฟุตบอลทั่วโลกเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม
นะครับก็ซูเปอร์สตาร์ทุกอย่างเนี่ย เราก็อาจจะเห็นกันแล้วนะครับ
อืม
ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมา แยกทีมมันขึ้นมาด้วยมันไม่ได้เหมือนกับทีมที่แบบว่าเอ้ยถ้าเป็นสเปนก็เราก็ต้องไปโฟกัสที่มาดริดบาร์ซ่าเป็นหลักแอตมาดริดอะไรอย่างนี้ถูกไหมถ้าเราไปที่เยอรมันเราโฟกัสที่แค่บาเยิร์นดอร์ทมุนด์
อืม อืม
อะไรพวกนี้นะครับที่เราโฟกัสหลักๆอย่างข้ามไปสเปนข้ามไปฝรั่งเศสเราก็โฟกัสที่ปารีสโมนาโคอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าโฟกัสที่อังกฤษโอ้มันมีหลายทีม
ครับ ครับ
<laughs> นะฮะมันมีหลายทีมแล้วก็หลายทีมที่เป็นทีมเล็กๆเนี่ย
ใช่
มันสามารถที่จะต่อกรกับทีมที่ใหญ่ได้เสมอ
อือฮึ
นะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่หลายคนชอบ
อ่ะ
ของไทยบ้างไหมเป็นยังไง
อ่าอ่าได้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 
<laughs> แนวโน้มไทยลีกของไทยเรา
ครับ